านอยู่นะคะ ดังนั้นชวนคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้พอมีเลือกตั้งกรุงเทพมันเป็นความหวัง เราก็ชวนหลายเครือข่ายมาร่วมอบรมกับเรานะคะ ล่าสุดลองชมภาพตัวอย่างกันหน่อยค่ะ มีเครือข่ายสภาผู้ชมผู้ฟังนะคะ คุณผู้ชม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ชวนเพื่อนสภามาอบรมกับไทย PBS ในฐานะ Citizen Journalist นะคะ ก็ร่วมส่งเสียงสะท้อนปักหมุด แก้ไขเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นระดับนโยบายแล้วก็ส่งเสียงความต้องการค่ะ เวทีนี้ชวนมาทำความเข้าใจแอปพลิเคชัน C-Site ที่แฟงรายงานกันอยู่ทุกสัปดาห์นี่นะคะ ซึ่งมีการเปิดตัวแพลตฟอร์มน้องใหม่ด้วยค่ะ ชื่อว่าปลุกกรุงเทพ Your Priority นะคะ เป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อเสนอความคิดเห็น ผ่านการแลกเปลี่ยนอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ระดมเสียงระดมพลังสร้างกระบวนการจัดทำนโยบายสาธารณะของเมือง โดยให้คุณผู้ชมทางบ้านในฐานะพลเมืองเข้ามามีส่วนร่วมกับทีมงาน C-Site ThaiPBS แล้วก็เป็นความร่วมมือจาก Citizen Foundation ประเทศไอซ์แลนด์ด้วยนะคะ เรียกว่าแพลตฟอร์มนี้จะเป็นตลาดนัดของนโยบายที่ให้ไปเลือกช็อปกันได้ ลองไปฟังเสียงผู้ที่เข้าร่วมกระบวนการกันหน่อยค่ะ
ถ้าปัญหาเบื้องต้นที่เราเห็นทุกๆวันนะคะ ก็คือจะเป็นปัญหาขยะค่ะ ปัญหาขยะที่อยู่ตรงพื้นที่ทางเดินทางเท้า บริเวณห้ามทิ้งขยะ หรือแม้แต่กระทั่งตัวสถานที่ทิ้งขยะเอง ซึ่งหลักๆ แล้วตัวขยะเนี่ย ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องเจออยู่แล้ว แต่มันเป็นปัญหาซ้ำซากค่ะ ก็อยากให้ ผู้ว่าที่กรุงเทพอะค่ะมีความเข้าใจ การใช้ชีวิตของคนในกรุงเทพค่ะ ซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างมากเลยที่ไม่เอื้ออำนวย ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เยาวชน หรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางสัญจรที่มีปัญหา ก็อยากจะให้แก้ไข อาจจะไม่ได้แก้ไขในทันที แต่ก็อยากให้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
ก็คลองสวยน้ำใส ไร้มลพิษไร้ขยะ อยากให้เยาวชนในเขตแต่ละเขต 50 เขตนะคะ อยู่กันอย่างมีความสุขสะอาด แล้วก็สุขภาพดีอะค่ะ เราอยากจะให้คุณจ้างอาสา เพราะช่วงนี้โควิดคนตกงานกันเยอะ คุณก็จ้างอาสามาช่วย มาจ้างงานมาจ้างแรงงาน แล้วก็มาช่วยกันส่งเสริม ให้เขามีอาชีพมีรายได้
ปัญหาที่พบนะครับในเมื่อก่อนนะครับในชุมชนอาจจะแบบว่า มีเด็กติดยาสารเสพติด แล้วก็ขยะ เป็นหลักภายนอกอาจจะดูสะอาด แต่อย่างที่ผมพูดไปว่าในซอย ทางเข้าบ้านคนมันจะมีตอกซอยเข้าไปอีก ผมอยากให้เขาเข้ามาช่วยแบบว่า ไม่ได้ให้มาดูแค่ ชุมชนแบบว่าดู แค่ตาครับภายนอกอะอยากให้ดูแบบในซอยด้วย
ปัญหาของเมืองต้องร่วมกันสื่อสารนะคะ และอย่าลืมว่าปัญหาใหญ่ของเมืองก็คือเราทุกคนในฐานะแรงงานต้องช่วยกันสื่อสารเพื่อให้คุณภาพชีวิตของเราทุกคนดีขึ้นภายใต้เมืองที่เติบโตด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งพี่นกนะคะ แล้วก็พี่โดมด้วยนะคะ ที่ร่วมพูดคุยในรายการ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมผ่านทาง Facebook Live นะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ